สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆใน TikTok นะคะ สามารถปัดทางด้านขวาไปที่หน้าช่อง TikTok ของแม่หมอได้เลย จะมีลิงก์รูปโยเอ่อโลโก้ YouTube อยู่นะคะ สามารถจิ้มที่ลิงก์แล้วมาดูคลิปเต็มที่ YouTube แม่หมอได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะแม่หมอขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่พยากรณ์นะคะ The Magician The High Priestess The Emperor The Emperor นะคะ The Lovers แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ โอเค อืม จากพลังงานที่ได้รับนะคะ ก็ต้องบอกว่า ความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่ามันเป็นเดือนแห่งความลับที่มีกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ โดยเฉพาะความลับในเรื่องของความรักนะคะ จาก energy หน้าไพ่แม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่า โมเมนต์เนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงในโมเมนต์ของความรู้สึกที่ลากเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ ในเดือนนี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่ความลับที่คนของคุณหรือคนในความสัมพันธ์ของคุณนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยความลับหรือความสัมพันธ์บางอย่างออกมาอย่างกระทันหันทำให้ในเรื่องของความรู้สึกความรักหรือความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่ การทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้ มันเป็นเดือนแห่งการเปิดเผย อะไรที่เคยเป็นความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในเรื่องราวความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่า เมื่อความลับเปิดเผยแล้วนั้น อะไรเป็นตัวจุดชนวน และความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงระยะเวลาของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะ สามดาบ ไม่ค่อยจะดีเลย The World The Star อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ไม่ค่อยดีเลย <laughs> นะคะ ไม่ค่อยดีเลยนะ ถ้าเอาตามเนื้อไพ่จริงๆ ก็จะทายยังไงดีอ่ะ คือถ้าทายตามที่ที่เก็บเข้าใจ ในตอนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ในเรื่องราวของ ไพ่ในคำแนะนำหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เร็วๆนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องผิดหวังอกหักกับความรัก แบบหนักหน่วงมาก นะคะ เพราะดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ในโมเมนต์ของตัวคุณ อาจจะประสบปัญหาตรงที่ว่า เขาคนนั้นของคุณน่าจะมีการ บรีฟ หรือมีการเลือกทางฝั่งนั้นของคนที่เข้ามาทำความรู้จักแบบใหม่ๆ เอาง่ายๆ ถ้าไม่อ้อมค้อมไม่ไม่อะไรเอาแบบตรงๆก็ คนของคุณมีเกณฑ์จะเลือกคนนั้น แล้วก็ยอมเลิกกับคุณ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับคนคนนั้นนะคะ เราไพ่ขึ้นว่าคนคนนั้นก็ไม่ได้มีดีหรือว่ามีอะไรพิเศษ มากมายกว่าคุณเลย แอบเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนด้วย เคยผ่านการแต่งงานผ่านครอบครัวมาก่อนหรืออะไรมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเหมือนแบบ มันเหมือนไพ่ขึ้นว่าแกไม่รู้ว่าเขาไปคลิกกันยังไงหรือไลฟ์สไตล์เขามัน มันไปตรงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันโอเคมากอะกับกับกับเส้นทางใหม่ที่เขาเพิ่งเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นำไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันเกินเลยจนแบบ พอจับได้ปุ๊บไม่ขอโทษไม่อธิบายอะไรเลย จากที่หน้าไพ่ขึ้นคือปุ๊บปั๊บปุ๊บ ไปฉันจะไป เลิกฉันจะเลิกอะไรอะอะไรทำนองนี้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ นี่ไพ่แนะนำนะเนี่ย น่ากลัวจังเลยนะคะ สำหรับตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในในบางท่านอย่างไรแกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่หากตรงกับใครและใครอยากพูดคุยหรือดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ ตรงที่ description แม่หมอจะมี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะคะ สามารถจิ้มที่ลิงก์แล้วก็ ทักเข้ามาสอบถามทาง ไลน์ หรือทางแฟนเพจของแม่หมอก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย